สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแล้วก็เอฟซีเมอร์สกูสกุนเนาะวันนี้ก็มาพบว่าพบสนุกคือเก้าที่สองสนุกสาวลาวพี่น้องวันนี้สนุกกับบาด์ไดไปาสายนอกพี่นอ้องเพราะว่าพายุเข,ข่าเนาะฝนตกแห้งพี่น้องตะวันเหนี่ยงหละกับมือนีเนาะคืนนี่ก็บเบิรคืนสนุกกับอยู่เพื่อนเน,นาะบาร์ไดไปสายต่อนสนุกกับบาไดพยปายามแต่ว่าอีพัวเพิ่นเอาปลามาให้สนุกเนาะสนุกกับฉีมะเห็ดปลาแดกพี่น้องไะไปเบิ่งกันกวิธีการเห็ดปลาแดกของบ้านสนุกคขาเชิดเกลียดใจเนาะพี่น้อง ไปเหมือนมาชมกันเลยเนาออันนี้กะสิเป็นปลาพี่น้องไม่แต่ปลาเข่งนะพี่น้องอสนุกกะสิไม่เห็นปลาแดงเนาะมันปลาแดงก็คือปลาล่าอะไรพี่น้องต่บานสนุกเอือนปลาแดงเนาะ <c oughs> กะสิบ่มมวลในพี่น้องปลาแดงว่าสันพ <c oughs> ี่ายเขาเอือนปลาลาเนาะมีแต่ปลาหน่อยมันลุงต้นเนาะพี่น้องต้นกลางหน้ากะซิมีแต่แบบนนี้แหละพี่น้องเพระาะว่าฝนมันตกเมื่อวานนี่เนาะสนุกบนไปใส่มัน้พาย,ยุเขาพี่น้องเอ้ย พี่น้องกรฉีอยู่เพื่อนเนี่ยแหละพี่น้องวันนี้ไปไปเบ่งไปชมกันเลยเนาะพี่น้องวันนี้ไปไปใส่พี่นวกระนุกกะสีมาเห็ดปาาลาอะไรพี่น้องเพราะว่าฝนตกเนาะมันจะไปใส่พี่น้องเอาเกตหนอนเนาะพี่น้องเอาเกตแล้วก็เอาขี่นะพี่น้องเพราะว่าปลาเข็งเนาะขี่มันสีด,ดำพี่น้อง เวลาเห็ดกระแดกนีมันสีดดำเราเอาเขียวเห็ดใบกินนะพี่น้องประมาณหกเดือนก็กินได้แล้วเนาะหกเดือนหรือปีหนึ่งนาะพี่น้องเขาจะเห็ดกระแดกเพราะว่าเราสิบวันกินใหญ่ไดนะ้พี่น้องเราใส่เวลาเหิงเนาะ ป้าลงต้อนพี่น้องเอ้ยฝนตกเลยว,ว่านี่สนุกพาขุดกระปูเนาะนี่ได้กินป้าแล้วพี่น้องมัน,นป้าลงต้อนขี้พี่น้องถ้าห้ามบอกขี้พี่น้องอมันสีดำประเดะมันบูอเซะ เก้งหน่อยพี่น้องก็นงนงหน่อยน้องเกดทอก็ได้เอาไปขีมหน่อยบีมันผมพี่น้อยน่างเห็ดมันสีดำน้ำบีมนันเนาะถ้าพายเจ็ดประแดกเอาไปลองเหมือนเด้อเอาสูตรของสนุกไปลองเหมือนเนาะ ตัวหน่อยเลยทปาดขียวเลยเนาะพี่น้องพี่หก็จักสีขาวอีกจักมึ่งพี่น้องเลยเพราะว่านี่งเห็นข่าวบบแนุกกับบัลฟังก์ขาเราพี่น้องเอ้ยไม่แต่เอฟซีเหมือนบอกสนุกมาเนาะว่าพ่องสีขาวเมื่อนั้นเมื่อนี้เด้อสนุกว่าจันคอมเมนความเหิืนเนาะพี่น้องเจ้าสีขาวอีกจักมื่งพี่น่องแนุกกับบัลลเกี่ยวขาหรอกเนาะ นี่จะหน้าป้าคนเกี่ยวขีดหน่อพี่จะเป็นไวจิหรอกพี่นอนไปก่อ นาเนะปลาเข่งลายได้พี่น้องเลยนี่แต่ปลาเข่งเนะมันกการนาเลยในชั้นลุงกาใกล้ชิดแล้วแล้วพี่น้องเสีเขเกกยขี่กันได้เนาะ แค่ชิดแดงเพี่นะ้องเอาขี่มันออกนะยังมูล่ปัดได้พี่น้อยตัวน,นี้ฉันลูกศิษย์ไปถอดนะนเนาะปัาแดงไปกินยำอะไรพี่น้องหลายเดือนอยู่เนาะเพื่อจนะได้กินกะฉันลูกิเนานะ ตามตามชุดกะให้ฮกเดือนเนาะพี่น้องฮกเดือนพวกไหนคาจึงกินได้เนาะเพราะว่าสามเดือนมันไม่พอเนาะฮกเดือนพวกไหนจะนุกจังกินกรไแดกถ้าเรากินชุกกะสามเดือนก็กินได้แล้วพี่น้องเลยเราเผ็นกินเรากินชุกเนาะแต่ถ้าว่าอยากใส่ตั้มอยากใส่ยังเราก็ต้องรอไปอีกพี่น้องฮกเดือนพวกไหนคาจึงกินเนาะกระแตกปลาพี่น้องเอ้ยแต่บ้านเราน่ะก็เผ็ดแบบนี้ยเลยพี่น้อง ขี่ไม่ออมันจะงามเนาะแด็กด้งอ่ะเฮ้ยพี่ดองบั้นเป็นสนุกชิถ่ายให้เบิ่งเนาะถึตกต้นตายไากันไล ก็ได้อยู่เพื่อนมึงเนาะมันไปใส่ช่วงนี้ก็ขานาน่าวหนาหนาวแล้วพี่น้องเอ้ยฝนตกพร้อมหนาวพร้อมเนาออนะฝนก็ตกลินร่มหนาวสนุกกับขีดว่าสิบโมีฝนแล้วพี่น้องเอ้ยเห็นลมออกเนาะมึงืึนนะวันนี้พี่มาว่าเนี่ฝนตกพี่น้อง อากาศก็เปลี่ยนไปเสมอเสมอเนาะพี่น้องจังไดรกับหักซ่าสุขภาพเด้อเอฟซีกันสนุกก็เป็นห่วงเลยเนาะสนุกทางนี้กับหักซ่าสุขภาพคือกันขี่มันออกเลยพี่น้องเอ้ย มเมนต์คองไงนะพี่น้องควรี่เนาะควรฝกการีแรกะพี่น้องตรงนี้ฉันเกสททอดเนาะนีะนเอกะแรกอะพี่น้องบ้านแล้วขีดใส่เคียงเนาะขีดมันขีดมันใส่กระซั่อพี่น้อง นังน่ง,นนนงขี่มันเนาอพี่น่อง

เกลือเนาะเพราะว่าส่วนผสมเนาะสนุกมซีใสสองอย่างพี่น้องสนุกสซีประสานอันนี้เป็นห้มเนาะสนุกมซีใส่เกลือพี่น้องเกลือเนาะเมนจะต้มบวนเกลือนี่ประดับบรรยากแซ่บป็นได้เลยเกลือนะครับเมนเกลือต้มพี่น้องสนุกมซีเท่านี้เนาะพี่น้องเพราะว่า ใช้น้ำซีอิ๊ดใส่ซองอย่างเนาะก็คือมีเกลือกำหำอ่อนๆเนาะพี่น้องน่ากินมากผัดมันอ่อนเนาะให้มันเข้ากันพี่น้องถ้ากับสิป้าไว้สักสัโมงหนึ่งเนาะพี่น้องหรือสองสัมงก็ได้แต่บางคนเนาะแต่ชาวน้ำสิป้าประมาณสัโมงหนึ่งพี่น้องสิป้าเม่นประมาณสัโมงหนึ่งเลยแต่เสียใส่ไฮไว้เนาะพี่น้องใส่กระปุกก็ได้พี่น้องว่ใส่ยิ่งตามผูมัดเนาะพี่น้อง เ็ซี่แบีเนกะแด่ไมอเ่ามมียังไงรอกพี่น้องใส่เกลืออีหน่งจะมีบบ่ออะไรพี่น้องวิธการเห็ดกระดของสนุกเนาะนี่แหละพี่น้องสูตรของสนุกพี่น้อง แต่บ่้หมวสูตรคองคนอื่นเนเป็นอย่งไรเนะาะคลองสนุกกับผู้หมวคือกันเนาะแต่ฉันลองเสียบสูตร,ตร,ตร,ตรนี่เนาะของสนุกมุสิตาเนี่ยในเกลือเปื่อยซะก่อนพี่น้องกันเขาจากเอเสียเอาไข่ใส่หางไว้ก็เลยถ้าขาดหกเดือนอะไรพี่น้องกังซีกินได้เนาะแต่ถ้าว่าห้ามอยากินไว้กับวาสามเดือนน่ะเขาใส่แกงใส่ยังก็กินได้เนาะพี่น้องแล้วอะไรพี่น้องหน้าตาประแดดคลองสนุกเนาะห้ามก็ไม่ต้องใส่ลายเกินไปเนาะพี่น้อง จามโตอนนี้สนุกกับเห็ดปลาแดกแล้วเป็นทีเรียบร้อยแล้วแหละพี่น้องที่แกไปกินเนาะพี่น้องปุ้ยแหละหกเดือนหมดแล้เนาะสนุกจังทีกินเพิน่นสนุกเห็ดไว้เนาะพี่น้องเพราะว่มามันอยู่เพื่อนเนาะฝนกับเริ่มซาแล้วพี่น้องแต่กํยังมืดอยู่เนาะแต่แล้วบาบโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้สนุกกับซิโก้จบคลิปเอาไว้เพียงสัมมีเนาะหมากไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม เผื่อเป็นกำลังแห่งเสียแห่งใจแห่งสนุกเน่เด้อได้เห็ดคลิปจะต่อไปเนาะฝากคนแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ในีเด้อพี่น้องสนุกกับก็ขอขอบขอคุณอขอบคุณเนาะพูดสองมาติดตามแต่ห้ามครับต้มลิสสนุกแต่ตจนจนจบเนาะพี่น้องขอขอบคุณขอบคุณน่ามาหลายเด้อแต่กับเอฟซีเมิร์สทุกคนเนาะไปแล้วเด้อพี่น้องสบายดีสวัสดี